แบบระยะหนึ่งเลยเนาะค่ะนี่เนาะ ระยะที่หนึ่ง
วะ
ว้าย นี่ยังไงวะ ลาดไปเลย
อุ้ยเห็ดคือ
ลาดไปเลย แซ่บๆค่ะไข่ลูกเนาะ
เท่เลยเท่ ไป
ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแซ่บๆ
มันให้ขายแน่บ่มีแล้ว
อืม
เต็มใบหูเลยนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีและสบายดีนะคะ เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศพอพอก็ช่องแม่น้องไอติมอีกแล้ว สาวไทยสะใภ้ลาวนะคะ มาค่ะแม่น้องไอติมได้ของแซ่บ ไข่ลูกนะคะ ไข่ลูก เอ่อ ไข่ลูกเวียดนามเนาะ ได้มาจากไอ้เมืองกาญเนาะค่ะ อานางเพิ่นฝากหมู่เพิ่นซื้อละเพิ่นก็เอามาฝากแม่น้องไอติมอีกเทื่อนึงเนาะ เพิ่นมาเล่นนำหลานเพิ่น มาค่ะแม่น้องไอติมสิซิมให้เบิ่ง เอ่อแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะกับ น้ำจิ้มที่เขากินกับมันแหละ เขาเอิ้นน้ำจิ้มหยังอันยังนี่
ฮะ
นี่แหม
เกลือ
น้ำจิ้มพริกไทยบ่ผงๆนี่
พริกไทย
น้ำจิ้มพริกไทยเนาะกับพริกไทยกับเกลือบ่
เออใช่
ไทยเกลือพริกไทย
เกลือพริกไทย อันนี้เอามาประดับซื่อเนาะ อ่าผักแพรวนะคะแม่น้อยไอติมบ่กินนะคะ เอามาประดับซื่อ มามามา
เอามือหน่อยเลย
แล้วได้ก้อยกุ้งนะคะพี่น้อง
ตุ่ม
ก้อยกุ้งสี่สิบบาท
ไอ้ตุ่มดังฮะ ไปฮะ
อนางมาเล่นนำเนาะค่ะมื้อนี้
หนึ่ง
ว่าให้แม่น้อยติมทายเลยซื้อไข่มาให้แม่น้อยติมทายรีวิวนะคะ
สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์รองก่อน
แล้วมันเจ้ามี
น้ำมันพี่น้อง
อืม
อืม
นี่คือพี่บ้า
อืม
เป็นคนบ้า ยุบแบบเพี้ย อะไร
เอาโตมันออกนะคะ <laughs> แม่น้อยติมสิกินแต่อันเหลืองๆมันนี้เนาะค่ะเนาะ
เนาะเดี๋ยวไปซื้ออันนี้ไปซื้อ
เดี๋ยวใส่กับ
ปากกระซื้อ
ผงพริกไทยก่อนนะคะเนาะ
เลยเก็บกัน
เยี่ยม
ใส่ร้านสีเข้ม
นี่ตื้อ
ไข่ลูกเวียดนามเนาะค่ะ
โอ้ย
เอามันเยอะ
ก็บอกลายเทื่อนี่
โอเค
โอ้ยน้ำไหล
เออได้แล้วเออ
อืม
ไม่ขาไก่แล้วซื้อเด้อ
แซ่บ
เออ
กินอยู่ลาวแซ่บแซ่บ
ที่บัตรเทสัน
บ่บะเท บ่เป็นบะเท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของหายากนะคะแถวนี้บ่มีขายเนาะแถวแม่น้องไอติมอยู่ แต่ว่าอั่น บ่าวลาวเพิ่นเคยซื้อ จากที่ทำงานมาให้กินอยู่ อยู่อั่นแพลทินัมมีแม่นบ่นางเอ้ยบ่แม่นอยู่แถวประตูน้ำไข่ลูกนี่แหละ
อีหยัง บ่ค่อยมีนะ
เห็นในที่ซื้อมาให้แต่ปีที่แล้ว
นอกจากนอกจากสั่งมาจากในเพจในหยังที่ได้อยู่
เหรอ ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแซ่บๆ
แต่ในขายในหันบ่มีดอก
อืม แซ่บ น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วแซ่บตัวล่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดซื้อมานะคะ ไม่ได้ตำเอง
หน่อยดีหนามือที่
อืม น้ำหยดติงติงอยู่
ก็ได้
หลาดไปเลยเนาะค่ะ ไข่ลูกยั่วๆค่ะ
มันจะได้ทัดต่อด้วย
ต้องขอโทษขออภัยคนที่เพิ่นบ่กินนำเนาะค่ะพี่น้อง
มีแห้งไปยังอยู่เลย
บางคนเพิ่นก็บ่มักนะคะแบบว่า เห็นแล้วแบบว่าหน้าตามันบ่น่ารับประทานนะคะ อืมตัวนี้กินได้ตัวนี้แบบ ยังบ่ทันเป็นโตเนาะค่ะตัวนี้มันเป็นโตแล้วเนาะ
เบิดไว้
น้ำจิ้มแซ่บอะน้ำจิ้มซีฟู้ด เห็นบ่คะมาเด้อค่ะแซ่บๆ ลองซิมก่อนหยอดหนึ่ง อย่างพริกกระบูนพี่น้องพี่น้องหูจักคำว่าพริกกระบูนอันนางบาอันนางอื่นมาอย่างพริกกระบูนอะเวลาเขากินของผีของอย่างอะ
เป็นหยัง
เอ่อบ้านนั้นแม่น้อยติ๊บเอิ้นว่าพริกกระบูน กินแล้วก็เป็นไข้เป็นหนาวนะนะ
เป็นสีกันแล้ว
บ้านแม่น้อยติมเอิ้นว่าพิษกระบูนนะคะเวลาเขากินอิหยังผิดเนาะค่ะพวก
ยิ
ส่วนมากสิเกิดกับคนที่แบบว่ากับคนที่คลอดลูกใหม่นะคะ เอ่อโบราณเพิ่นพวกผู้เฒ่านะคะเพิ่นบอกว่า
ไปนะ ไปไหน
พวกญาติแม่น้อยติมเนี่ยเพิ่นว่าถ้าอิหยังเหม็นๆเนี่ยอย่าไปกินเด้อ
นะ
แม่น้อยติมมันเหม็นแห้งเดี๋ยวได้ซิมเบิ่ง ชิมหน่อยๆนะคะ อืม
คนดื้อ คนดื้อ ไอ้ยา
บ่ได้นะคะเนาะ กินมันนั่น มันบ่ได้มันโอ้ยกินแรงแฮง
ว่าจะไปเก้าอี้จะป่าเขา
บ่ได้เอาเก็บก่อน เดี๋ยวสิผิดกระบูนนะคะมันสิยาก <laughs> มากินต่อ เหลือเอาหน่อยที่มัน
โอ้ยเด็กคุบหน้า
อันนี้นะ
ใช่ละ อันขาวๆมันจะแข็งๆแน่เนาะค่ะเนาะ เอ่ยอืม แบบระยะหนึ่งเลยเนาะค่ะนี่เนาะ ระยะที่หนึ่ง
วะ
ว้าย ยังไงวะ ลาดไปเลย
อุ้ยเห็ดคือ
ลาดไปเลย แซ่บๆค่ะไข่ลูกเนาะ
เห็ดคือเถอะ ไปใส่เดี๋ยวนี้ อุ้ยอุ้ย
อะไรติม
เป็นทาหน่อย สาวน้ำมนต์คนโก ว่า
อันขาวๆมันอยากเสียอันนี้แน่เนาะค่ะ
ว่าจมูกจะไปใส่มาเอาเงินใส่
อุ้ย
มาซิมัน ยำกุ้งเต้นเห็นบ่ สี่สิบบาทพี่น้อง
ไป
สี่สิบบาทได้แค่นี้ละ
แม่ก็วัวดวนไปพูดนะได้
จับอยู่
อืม
เนี่ยเดี๋ยวไปแป๊บแป๊บแป๊บ
แบบ บ่ได้เอาเขามาพี่น้อง
เอาไปเถาไหม อุ้ย ป้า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 อย่างนี้เลย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเร็ว
แซ่บค่ะ
มา ไป
ได้กินแต่แนวแสบๆเนาะ
เร็วเร็ว
<laughs> ยุงทิบก็ได้
เปียกมันเลยเอ้ยไปแช่นะฮะเอาเองเถอะ
อืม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 ได้อีกแผลหนึ่งบ่ฮะ
ติบอ้วน
ได้อีกแผลหนึ่งบ่
เผ็ดพี่น้อง พูดจังว่าเอาบ่เผ็ด
เฮ้ย
อิ่มเหรอ แม่น้อยติ๊บกินสาม
เอาไป
หน่วยก็อิ่มละ
เอาไป
อืม
เอาไป
แซ่บน้ำจิ้มเดี๋ยวจะเอาไว้กินอีกหืม ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ แซ่บน้ำจิ้มเก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้กินอีก
หนึ่งสอง
โอเคค่ะคลิปนี้แม่น้อยติ้มกะ สิขอตัวลาไปก่อนเนาะ มากินไข่ลูกให้พี่น้องเบิ่งแซ่บๆพี่น้อง แต่ว่าแม่น้อยติ้มกินได้บ่หลายดอกเนาะค่ะเพราะว่า สองสามหน่วยก็อิ่มแล้วเนาะค่ะ
ดูกัน
อันนี้สิเอาไว้ให้บ่าวลาวเพิ่นเนาะกับพ่อครัวหัวหลอดเพิ่นสิออกไปเล่นกับบ่าวลาวเนาะค่ะเนาะ อนางสินั่งเล่นกับน้องไอติมนะคะ อิ่มแล้วค่ะ
เลยล้วน
แม่น้อยไอติมกะสิขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้อยไอติมเด้อแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด เอ่ออย่าขามโฆษณาแม่น้อยไอติมเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะคลิปนี้แม่น้อยไอติมกะขอตัวลาไปก่อนมาพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องคลิปนี้กะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย